อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้หกอุ้ยเจ็ดเฮ้ยเอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mheenoi Gamer กับเกม Fairy Tail Forces Unite กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งในคลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับของช่องเราโดยที่คลิปนี้ผมจะมาเปิดกาชาต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับก็หลังจากที่ผมเปย์ไป ห้าพัน นะครับในคลิปที่แล้วคลิปนี้ผมก็จะมาจัดต่อเลยนะแล้วก็คลิปนี้ผมไม่พลาดแล้วคือคลิปที่แล้วเนี่ยซื้อผิดนะครับซื้อกุญแจกุญแจ legend รอบนี้ซื้อสักสิบใบแล้วกันนะสิบใบก่อนนะครับ ก็โกโก้ไป
ไม่ได้แดกผมหรอก
คลิปในวันนี้ผมเลยเตรียมเพชรไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปนี้ผมจะได้เจราวหรือเปล่าซึ่งผมขาดอยู่สิบสองใบนะสำหรับเจราวนะถ้าเกิดได้เจราวมาเนี่ยก็จะทำทีม debuff นะครับก็จะมีเจราวมีฟรีสมีลักซัสแล้วก็เป็นตะลุงหัวหน้ากิลไม่ก็เป็นเวนดี้ก็ได้นะครับตัวฮิวนะไปไปเปิดกาชากันดีกว่าทุกคน Magic House
Hello.
มาอาเจบันนี่เกิลเจอกันอีกแล้วนะ <laughs> ก็เป็นหกสิบใบนะคลิปนี้เปิดได้หกตูมนะครับไม่พูดมากทำเพลงว่ะตูมแรกเจเราจะมาเป็นตัวเลยหรือเปล่าไปตูมแรก ต้องมาแล้วหรือเปล่านะครับคือแบบเขียนไปเลยเนี่ยอะไรก็ได้นะเขียนไปเลย เจเราต้องมาแล้วหรือเปล่าห้าใบขอห้าใบเน้นๆน่ะ ได้ไหมโอเคหนึ่งใบยังไงสามใบคือตูมแรกมาสวยเลยนะครับสี่ใบได้อยู่นะ คือผมขาดชิ้นส่วนเจเราอยู่สิบสองใบไงถ้าหักสี่ใบไปก็เหลือแปดนะเหลือแปด easy นะคลิปเนี้ย
Yeah.
ต้องได้นะครับถ้าไม่ได้นี่คือต้องบอกเลยว่า fail <laughs> ต้องได้แล้วแหละนะคือแปดใบเนี่ยมันต้องได้แล้วไปตูมที่สอง นี่เจราวนะฮะ เดี๋ยว <laughs> เลอะไรวะจาน อ่ะยังไงตูมสองนะ โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้หกอุ้ยเจ็ดเฮ้ย อุ้ยได้ตัวเลยหรือเปล่าอย่างนี้ เฮ้ย เฮ้ยตูมสองได้เลยเหรอวะ อะไรกันครับเนี่ยตูมสองนะครับได้เลยเหรอเฮ้ยจานเกินไปนะครับคลิปเนี้ย รับเข้าทีมมา รับสมัคร เฮ้ยได้เจลาวมาแล้วตูมสองได้เลยนะครับ ก็เหลืออีก เหลืออีกสี่ตูมนะเดี๋ยวดูก่อนว่าอันนี้คือไม่ได้นะนี่คือบั๊กนะครับลูซี่ ลูซี่น่าจะบั๊กเดี๋ยวผมขอหาชิ้นส่วนเจลาวเพิ่มแล้วกันนะครับคลิปนี้ดวงน่าจะมา ไปตูมที่สาม นี่ เจราวอย่างนี้นะครับตัวเจไป ไปอีกหน่อยขออีกหน่อยยังไงชึบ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 อ่ะโอเคหนึ่งตัวหนึ่งตัวหุ้ย จะเหน่อทำไมเนี่ยหนึ่งตัวนะฮะหนึ่งใบชิ้นส่วน ตูมที่สี่ไป คือตอนนี้คือแบบ มันค่อนข้างจะแบบลอยตัวแล้วนะคลิปนี้ไม่เกลือนะครับ อ่ะได้ตัวหนึ่งก็ถือว่าใช้ได้ ตูมที่ห้าไป ชิวๆอ่ะครับผมนะ Mheenoi Gamer นะฮะไป อีกสักตัวหนึ่งจะดีมากก็จะได้เป็นตั๋วไง อ่ะยังไง <laughs> ก็ได้เป็นเจราวหนึ่งใบโอเคนะครับได้อยู่ ยังไงมาอีกหรือเปล่าเจราว ปิดท้ายสวยๆคลิปนี้ โอเคโอเคอืมได้ลักซัดมาถือว่าใช้ได้นะลักซัดนี่ก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมปั้นนะครับอืม หมดตูดเรียบร้อยก็ได้เป็นเจราวหนึ่งตัวแล้วก็ได้เป็นเศษค่อนข้างเยอะมากด้วยนะครับเราไปปั้นกันดีกว่า จอมเวท แล้วก็นี่เจราวโอ้โหอย่างเท่ ตัวอย่างอวยไม่พลาดนะครับของอย่างนี้นะเออ
Okay.
นี่ไงสามสิบเอ็ดเศษ ยาวๆไปอัพเลเวลไปจอมเวท เออ ก็ได้เป็นเลเวลหกนะครับหืมถือว่าขึ้นมาเยอะนะ แล้วก็ได้ลักซัดอีกนะครับลักซัดนี่ อัพไป โอเคเลเวลสามนะเวนดี้อ่ะ เวนดี้ยังไม่อัพนะครับอืม ก็ประมาณนี้นะฮะเจราวเลเวลหกทำเข้าทีมเลยดีกว่า ก็ต้องเอาเวนดี้ออกนะครับลองดูก่อนนะ อ่ะเอาเวนดี้ออกแล้วก็เจราวเข้าไป ก็จะเป็นทีม debuff นะครับทีมนี้ โอเคเดี๋ยวไปลองกันดีกว่า ซึ่งในคลิปนี้ผมจะยังไม่รีวิวตัวนะเดี๋ยวไปรอคลิปหน้านะครับอืมคลิปนี้ไป test ตัวก่อนมาที่ quest โกโก้ไปเจราวขอเท่ๆไหนดูซิว่าเจราวจะเก่งขนาดไหนนะครับรวมทั้งหมดนี้คือผมเปย์ไป หกพัน บาทนะครับได้นะ ไป auto ไปเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจราวจะตีแรงขนาดไหนอ่ะเจราวตีไปปุ้มหืมตีหมู อุ้ย อุ้ยแรงแล้วก็ลด speed ด้วยนะครับ เอาเรื่องเอาเรื่อง เอาเรื่องอยู่นะตีเจราวมาตีไม่เข้านะครับติดป้องกันของลุงไง ลุงใส่ป้องกันไง buff ป้องกันให้ทีมนะครับ แล้วก็จะมีลักซัสแล้วก็ฟรีดด้วยเป็นตัว combo กันสองตัวนี้ อ่ะเจราวตีหมู่ไปสามตัว แล้วก็ติด debuff ใบนะครับเมื่อกี้หนึ่งตัวเป็น debuff ล็อกขานะก็อีกฝ่ายจะไม่สามารถโจมตีได้นะครับซึ่งมันโกงมากนะครับ skill เมื่อกี้นะ แต่ว่าเป็นโอกาสติดนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ว้าวถือว่าเอาเรื่องนะเดี๋ยวหลังไมค์ผมไปปั้นเพิ่มดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูกันนะโอเคคลิปในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาสุ่มเจราวต่อก็ได้มาแบบเบิ่มๆเลยนะครับตัวหนึ่งเต็มๆนะ แถมยังเหลือชิ้นส่วนอยู่สามสิบใบด้วยนะครับถือว่าคุ้มมากคลิปนี้บอกแล้วไงว่าดวงพี่มันก๊อตนะครับเรื่องนี้คือแบบไม่ต้องพูดเยอะนะของมันแน่นอนอยู่แล้ว โอเคคลิปในวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละถ้าเกิดใครชอบหรือว่าอยากให้ผมทำซีรีส์นี้ต่อเนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยแล้วก็ถ้าเกิดท่านไหนที่แบบอยากรู้ข้อมูลตรงไหนก็ สามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้ล่างคลิปได้เดี๋ยวผมก็จะมาอ่านแล้วก็จะมาตอบให้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกด subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปของผมสิ่งข้างหน้าเนี่ยจำคลิปไลค์ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม